ช่องสแครี ผี ก่อนจะไปรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เรื่องเล่าสยองขวัญยืมต้องคืน ในค่ำคืนที่เงียบสงัดเสียงของสายลมเบาๆพัดผ่านหน้าต่างกระจกของออฟฟิศที่เต็มไปด้วยความอึมครึมผมเพิ่งกลับมาจากการบวชชีที่วัดป่าบนภูเขาอันห่างไกลเมื่อเสร็จสิ้นการลาพักร้อน สิบห้า วันความรู้สึกเหนื่อยล้าและปวดเมื่อยทำให้ผมรีบกลับบ้านทิ้งตัวลงบนเตียงโดยไม่ได้สนใจอะไรในคืนนั้น เมื่อเช้าวันถัดมาผมตื่นขึ้นมาตามปกติแต่บรรยากาศกลับรู้สึกอึมครึมแปลกกว่าที่เคยหลังจากเตรียมตัวเสร็จผมรีบขับรถไปทำงานเพราะหากช้ากว่านี้การจราจรในกรุงเทพจะติดขัด ผมถึงออฟฟิศในเวลาเจ็ดโมงขับรถเข้ามาจอดที่ลานจอดรถชั้นใต้ดินบรรยากาศตรงนั้นเมื่อสลัวรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องอยู่เมื่อปิดประตูรถลงผมสะดุ้งเฮือกเมื่อเห็นน้องจอยเพื่อนร่วมงานของผมยืนยิ้มให้อยู่ข้างหลังโอ้ยใจหายใจคว่ำหมดมายืนทำอะไรตรงนี้ผมพูดออกไปด้วยความตกใจ น้องจอยหน้านิ่งพูดช้าๆว่าหนูเอาเงินมาคืนพี่ พร้อมกับยื่นมือที่กำเหรียญบางอย่างออกมาให้ผมรับเหรียญมาโดยไม่ทันคิดว่าเป็นเหรียญอะไร แต่ในทันทีที่รับเหรียญไฟในลานจอดรถก็ติดติดดับดับผมมองเหรียญในมือมันดูเหมือนเหรียญโบราณ ผมกำลังจะถามว่าน้องจอยเอามาให้ทำไมแต่ทันใดนั้นไฟก็ดับพรึบความมืดมิดเข้ามาปกคลุม ผมปล่อยเหรียญลงพื้นเหรียญกลิ้งหายเข้าไปใต้ท้องรถเมื่อผมก้มลงหาแสงไฟที่สลัวทำให้ไม่เห็นเหรียญนั้นผมเงยหน้าขึ้นไฟกลับมาติดอีกครั้งผมหันไปมองหาน้องจอยแต่ก็ไม่เห็นเธออยู่ตรงนั้นแล้ว ใจผมเริ่มหวาดกลัวผมเดินไปที่ลิฟต์ระหว่างที่ลิฟต์กำลังขึ้นไฟก็เกิดติดติดดับดับอีกครั้งเมื่อประตูลิฟต์เปิดผมก้าวออกมาแต่ลิฟต์ก็ปิดทันทีทำให้ผมตกใจวิ่งออกจากลิฟต์หวังว่าออกมาพ้นจากลิฟต์จะเจอน้องจอย เมื่อมาถึงออฟฟิศผมไม่พบใครคิดว่าน้องจอยคงไปหาของกินผมหยิบกล่องอาหารเช้าขึ้นมากินแต่รู้สึกเหมือนมีคนเดินอยู่ข้างหลังพอหันไปดูก็ไม่เจอใครผมจึงเรียกจอยจอยขึ้นมาแล้วหรอแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา หลังจากนั้นไม่นานแม่บ้านสองคนเข้ามาทำความสะอาดผมแซวแม่บ้านว่าแม่ ป้าหนูไม่อยู่แค่สิบกว่าวันมีผู้ช่วยแล้วนะป้าแม่บ้านทำหน้าตื่นตระหนกแล้วพูดว่านี่หนูยังไม่รู้หรือลูกผมงงไม่รู้อะไรป้าป้าแกไม่ตอบแล้วรีบทำความสะอาดต่อ เพื่อนร่วมงานเริ่มทยอยมาทำงานทุกคนใส่เสื้อดำผมก็ใส่ชุดขาวเพราะเพิ่งสึกมา หัวหน้าเดินเข้ามาทักเป็นไงบ้างกลับมาแล้วหรอผมตอบสวัสดีค่ะหนูกลับมาแล้วค่ะ หัวหน้ารีบพูดต่อรู้เรื่องน้องจอยแล้วใช่ไหมผมตอบเมื่อเช้าหนูเจอน้องจอย น้องไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเลยทั้งหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานหน้าถอดสีหัวหน้าพูดขึ้นว่า น้องจอยเสียมาเจ็ดวันแล้วจากอุบัติเหตุรถคว่ำวันนี้เป็นวันเผาศพน้อง ความหวาดกลัวแผ่ซ่านผมรู้สึกเหมือนหัวจะหมุนแขนขาอ่อนแรงและวูบลงไปเพื่อนเพื่อนรีบมาช่วยปฐมพยาบาล เพื่อนร่วมงานเล่าว่าน้องจอยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำบางคนในออฟฟิศได้กลิ่นธูปได้ยินเสียงแปลกๆจากโต๊ะทำงานของน้องจอยทุกคนในออฟฟิศรู้สึกหวาดกลัว บ่ายๆเราและเพื่อนร่วมงานไปงานเผาศพน้องจอยผมรู้สึกกลัวจนไม่กล้าอยู่คนเดียวบอกกับน้องจอยว่าพี่ขออโหสิให้น้องและขอให้น้องอโหสิให้พี่ด้วยขอให้น้องไปสู่สุคติ หลังจากนั้นผมฝันถึงน้องจอยทุกคืนฝันว่าน้องมายืนรอผมชี้ไปที่รถผมรู้สึกกลัวมาก ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้น้องจอยเล่าเรื่องความฝันให้หลวงพ่อฟัง ท่านถามว่าเรามีอะไรติดค้างกับน้องหรือไม่ผมนึกขึ้นได้ว่าน้องจอยยืมเงินผมไปห้าพันบาทก่อนลาพักร้อนไปบวชน้องจอยยังไม่ได้คืนเงินเพราะเสียชีวิตก่อนวันที่หนึ่งซึ่งเป็นวันเงินเดือนออก คืนนั้นผมตั้งจิตบอกน้องจอยว่าที่ยกหนี้ให้น้องแล้วขอให้น้องหลับให้สบาย คืนนั้นผมยังฝันเห็นน้องจอยอีกน้องชี้ไปที่รถแม่บอกให้ลองซื้อลอตเตอรี่เลขทะเบียนรถปรากฏว่าผมถูกรางวัลท้ายสามตัวได้เงิน แปดพัน บาท ผมพูดกับน้องจอยว่าพี่ได้เงินคืนแล้วนะ ส่วนที่เกินพี่จะทำบุญให้น้องเราไม่มีอะไรติดค้างกันแล้ว นับตั้งแต่นั้นมาผมไม่เคยฝันถึงน้องจอยอีกหวังว่าน้องจอยจะไปสู่ภพภูมิที่ดีหากชาติหน้ามีจริงหวังว่าเราจะได้พบกันอีก เชอรี่ผี ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ